สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูรถนะครับพอดีพี่ชายบอกมาว่า มีลูกค้าจะขายรถอยู่ที่สมุทรปราการนะครับเป็นเชฟโซนิกนะครับ ตัว4ประตูนะครับไปดูรถกันได้เลยครับ ครับระหว่างเดินทางนะครับ จะไปดูรถตอนนี้หนีรถติดทางกาญจนามานะครับ ตอนนี้เข้าเส้นราชพฤกษ์นะครับ คุณลูกค้าใจเย็นๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้รถมันติดครับ ได้ติดทำทางหรือเปล่าครับ นี่เลี่ยงจาก กาญจนามานะครับ บางใหญ่ติด ก็เลยเลี่ยงมาเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยว รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาโทรหาลูกค้าแป๊บนะครับ ว่าอยู่ช่วงไหนนะครับ เขาบอกว่า GPS มันอยู่มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ โทรหาลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องรถนะครับ ขอโทรหาลูกค้าก่อนครับ โอเคครับ นะครับ วันนี้ผมก็มาดูรถนะครับที่ผมถ่ายนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็ ไม่ได้ซื้อนะครับรถมีปัญหานะครับ รถมีปัญหานะครับ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อตอนนี้ผมกำลังจะกลับนะครับ ใครที่ติดตามรอชมนะครับ ก็รถมีปัญหาผมก็ไม่ซื้อนะครับ ผมกลับเลยนะครับ ผมกลับเลยนะครับ ใครมีรถ พี่ๆน้องใครที่จะขายรถจะซื้อรถก็ทักมาได้นะครับ เบอร์ 0873210872 นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับแล้วครับ ไปหาคันอื่นต่อครับ เขาไม่ให้กลับแล้วตรงนี้ป่ะ
เนี่ยรถตู้มันกลับได้
ฮะกลับปะ
รถตู้มันกลับได้อะ
ให้เข้าซอยนู่นเปล่า
เนี่ยมันเข้าซอยแล้ว
โอเคไปข้างหน้าป่ะ
โดนจับมาไม่คุ้ม
โอเคนะครับ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันมันชัยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีคลิปคันใหม่ๆที่ผมจะไปซื้อ ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ